สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถบุคคลนะคะ บอกเลยว่าสีขาวมุกนะคะ และที่สำคัญซื้อสดไม่มีแวตราคาถูกที่สุดในตลาดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชม นุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับตัวรถนะคะที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Camry รุ่น 2.5 ตัว G สีขาวมุกนะคะ ได้เป็นรถปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 659,000 บาท คันนี้เป็นรถบุคคลนะคะ ซื้อสดไม่มีแวตนะคะ ฟรีค่าโอนค่าดำเนินการกันไปเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ที่บริษัทธอร์ออโต้นะคะ ติดอยู่กับถนนสุวินทวงศ์นะคะ แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยนะคะ สำหรับ Camry คันนี้นะคะ เป็นรถปลายปีนะคะ คันนี้เป็นรถบุคคลได้เป็นสีขาวมุกเลยนะคะ ราคามาค่อนข้างถูกมากๆ และที่สำคัญซื้อสดไม่มีแวตสำหรับโฉมนี้นะคะ จะเป็นการตกแต่งกระจังหน้าด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลาง ส่วนกันชนด้านล่างนี่จะเป็นในลักษณะ piano black สีดำนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 6กไก่ต่อเต่า 1657 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานี่เป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นหลอด LED นะคะ รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ที่ติดตั้งจากโรงงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้เป็นปกติ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ถึง 2 จุดกันเลยทีเดียว ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับล้อของเขาเนี่ยมาพร้อมกับล้ออัลลอยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ขอบ 17 เป็นล้อแม็ก 5 รูของแท้จาก Toyota เลย สำหรับของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ นุ่นบอกเลยว่าค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นอย่างมาก มาพร้อมกับยางนะคะ สัปดาห์ที่ 9 นะคะ ปี 2022 นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ได้เป็นยางดันลอปด้วยนะคะ รหัสยาง 21555R17 นะคะ ก็เป็นมาตรฐานของขนาดยางเลยนะสำหรับรายละเอียดตัวซุ้มล้อเห็นไหมคะว่าซุ้มล้อโค้งๆเดิมๆนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลย ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางใหม่ใช้ไปอีกปี 2 ปีค่อยเปลี่ยนยางได้เลย ถัดมาที่ด้านแก้มนะคะ จะมีตัวอักษรโครเมียมติดที่ด้านแก้ม ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือ Duo VVTi นั่นเอง ต่อมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบสีขาวมุกนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดี ไม่หนาและไม่บางจนเกินไป ส่วนตัวกระจกทุกบานนะคะ มีสัญลักษณ์ Toyota ติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงานไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีขาวมุกนะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมที่มือเปิดประตูด้านนอกแบบนี้ทั้ง 4 บานเดี๋ยวนุ่นให้ดูนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะว่าคมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบ และสีของตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีเดิม ไม่มีการเปลี่ยนสีกลับสีแต่อย่างใด ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 นะคะ แล้วก็รองรับ E20 และ E85 ด้วย ต่อมานะคะที่กระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ภายในตัวรถ และกระจกบานด้านท้ายก็เป็นของเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชุดโคมไฟท้ายของเขานะคะ เป็นหลอด LED นะคะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมที่ชุดโคมไฟท้าย มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายจะเป็นรุ่นของเขานะคะนั่นคือ Camry นั่นเอง ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลาง ส่วนด้านขวาจะเป็นรุ่นย่อยของเขา นั่นก็คือ 2.5 ตัว G นั่นเองนะคะ แล้วก็มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียม มาพร้อมกล้องมองหลังที่ติดตั้งจากโรงงานในส่วนของตรงนี้นะคะ มองเห็นได้ค่อนข้างเรียลไทม์และชัดเจนเป็นอย่างมากเลย สำหรับด้านท้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึง 4 จุดเลยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เวลาเรานะคะ ถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองนะคะ ต่อมาเดี๋ยวนุ่นก็จะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ของตัวรถคันนี้นะ ซึ่งสามารถกดค้างนะคะ ที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระเขาก็จะทำการปลดล็อกมาแบบนี้นั่นเองนะ นี่นะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ซึ่ง Camry เนี่ยถือว่าเป็นรถนะคะ ผู้บริหารนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นรถที่มี body ภายในนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องนะคะ ไว้สำหรับเอื้อมหยิบของนะคะ ที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายได้ด้วยนะคันนี้ก็มีในส่วนของถาดยางรองท้ายมาให้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็เปิดให้ดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ โครงสร้างด้านล่างกันสำหรับด้านล่างเปิดมานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่สำรองนั่นเองนะคะ ก็มีให้ครบเลยนะ แล้วก็ถุงเครื่องมือกับแม่แรงก็มีให้ครบเช่นเดียวกันสำหรับตัวโครงสร้างด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะว่ารอยซีลทางมะพร้าวของเขาเนี่ยสีเดิมๆนะ สีเสมอกันเลย เม็ดอาร์คทุกจุดก็อยู่ครบนะคะ นุ่นเปิดอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะ เพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะ เนี่ยรอยซีลฝั่งนี้ก็สภาพเดิมๆนะคะ ซึ่งรับประกันเลยว่าตัวรถเนี่ยไม่มีจมน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลยนะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายกันดีกว่านะสำหรับน็อตนี่อยากจะแกะให้ดูมากๆเลยนี่นะคะ ตัวน็อตเป็นสีขาวสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ที่ฝากระโปรงด้านท้ายนี่คือสภาพดีสมบูรณ์นะคะ อยู่ครบนะคะ นุ่นค่อยๆไล่ไปทีละนิดทีละน้อยเลยนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เห็นตัวรถกันอย่างละเอียดเลยนะคะ มาต่อกันที่น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้กันอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ให้ดูเลยว่าตัวน็อตเนี่ยเป็นสีขาวสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับนะ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ซีลยางก็ยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะ เห็นไหมรายละเอียดพวกนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเช็คได้ด้วยตนเองเลยนะคะ เพื่อความสบายใจนั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอเรามาสังเกตแล้วว่าทุกอย่างไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชน ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนและไม่เคยนำไปทำสีมาแต่อย่างใดเลยนะคะ อันนี้นะคะนุ่นก็พาเดินดูเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบตัวรถเดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถคันนี้กัน สำหรับคันนี้นะคะเป็น 2.5 ตัว G นะคะ ภายในเนี่ยเป็นการตกแต่งด้วยโทนสีเบจนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่แผงประตูด้านในก่อนเลยสำหรับมือเปิดประตูด้านในนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทาน มาพร้อมกับ Memory Seat นะคะ แล้วก็ที่ปรับกระจกมองข้างที่เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ตัวล็อกกระจก central lock และกระจกนะคะปรับไฟฟ้าและเป็นออโต้ทั้ง 4 บานสำหรับตรงนี้เนี่ยเป็นการตกแต่งด้วยโทนลายไม้สีน้ำตาลนั่นเอง ที่ขั้นบันไดก็มีการติดตั้ง scuff plate มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาต่อกันที่ตัวพวงมาลัยนะคะสำหรับพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว Cruise Control มาให้แล้วด้วยนะ คันนี้มาพร้อมกับกุญแจ Smart Keyless แล้วก็ปุ่ม Smart Entry นั่นเองนะคะ แล้วก็เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มก็สตาร์ทได้เลยนะ ตัวรถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 นะคะ กับเลขไมล์อยู่ที่ 178,100 นะคะ 46 กิโล ซึ่งอันนี้ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะและไม่น้อยจนเกินไปด้วย คอนโซลตรงกลางนะคะ เห็นไหมคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นการตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ตรงกลางก็มีในส่วนของตัวนาฬิกานั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงแล้วนะคะ ซึ่งสามารถฟัง CD นะคะ ก็วิทยุ FM AM ได้นะคะ ตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนมีระบบ Navigator ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็จะเป็นจอนะคะ แสดงผลของกล้องมองหลังนั่นเองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เรียลไทม์มากๆเลยนะ ส่วนระบบแอร์ตัวนี้เป็นแบบแอร์ออโต้นะคะ แยกด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย ซึ่งถ้าหากเย็นไม่ทันใจนะคะ ก็สามารถปรับอุณหภูมิเองตามใจชอบได้ด้วยนะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มสำหรับม่านไฟฟ้าด้านหลังนั่นเองนะคะในคอนโซลตรงนี้เป็นการตกแต่งด้วยโทนลายไม้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถเปิดออกมาได้นะคะ จะเป็นช่องนะคะ มีช่องสำหรับจ่ายไฟนะคะ ช่องเสียบสาย USB AUX ได้ด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ก็เปิดออกมาได้นะคะ จะเป็นช่องสำหรับ เก็บของเก็บวางแก้วน้ำขวดน้ำแล้วก็มีในส่วนของแท่นชาร์จโทรศัพท์ตระกูล Apple ได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะคันนี้เนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ เห็นไหมโอ้สภาพค่อนข้างดีนะคะ รอยทรุดรอยช้ำตรงนี้เนี่ยทางเราจะทำการดูแลแล้วก็เก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้ก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าจำนวน 7 ลูกเลยทีเดียวนะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของ ภายในนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะนี่ก็เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ มีสาย belt ให้ 3 เส้น ซึ่งแปลว่าออกแบบมานะคะ รองรับผู้โดยสารเพียงแค่ 3 ท่าน เห็นรอยช้ำของเบาะไหมคะ คือน้อยมากๆเลยนะ ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย แล้วก็มีตัวแอร์นะคะ ตอนหลังเพื่อให้ความเย็นเนี่ยกระจายได้ทั่วตัวรถ ส่วนตรงนี้ดึงออกมาได้เลยจะเป็นพนักวางแขนนะคะ สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วย แล้วก็ช่องตรงนี้นะคะ เป็นช่องสำหรับเอื้อมหยิบของที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ที่กระจกบานด้านหลังนี้จะมีในส่วนของตัวม่านไฟฟ้านะคะ แต่ถ้าห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยจะเป็นม่านแบบแมนนวลนะคะ ก็คือเปิดปิดด้วยมือเลยนะคะ ใช้งานแบบนี้นั่นเอง แต่ถ้าไม่ใช้ก็คือเราสามารถดึงปิดได้เลยนะคะ คือจะบอกว่าภายในเขากว้างมากนะคะ เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลยนะ สุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลยนะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาสำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะของเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดูโอนะคะ VVTi ตัวนี้ได้เป็นขนาด 2,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้ได้ มีหัวฉีดทั้งหมด 8 สูบเลยนะคะนี่นะตัวเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สแล้วก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มและที่สำคัญไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องมาแต่อย่างใดเลยสำหรับน็อตนะคะน็อตฝากระโปรงสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะโครงสร้างเดิมนะเบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะเม็ดอาร์คทุกจุดอันนี้ก็คืออยู่ครบเลยนะคะนุ่นไปอย่างช้าๆนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ สำหรับตัวคานด้านหน้านะคะก็เดิมๆตรงๆนะคะทุกอย่างนะคะโครงสร้างนะเดิมแท้จากโรงงานเลยรอยแต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะอยู่ครบเลยนะเม็ดอาร์คนะคะทุกจุดนะที่มาจากโรงงานนะคะเป็นเม็ดอาร์คบางๆนะคะในสภาพค่อนข้างดีแล้วก็สมบูรณ์เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คก็สภาพดีสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีสัญลักษณ์ Toyota ติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานแผ่นกันความร้อนนะคะที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเห็นไหมคะว่าน็อตกิฟทุกตัวก็อยู่ครบเลยและสุดท้ายสติกเกอร์3จุดไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์สีสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะสติกเกอร์มอกก็อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะเราการันตีนะเรื่องโครงสร้างเลยว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญเรามีบริการหลังการขายดูแลคุณลูกค้าให้อีก1ปีเต็มกันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota นะคะ Camry 2.5 ตัว G ปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 สีขาวมุกสีขาวคันนี้นะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 659,000 บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 084 004 นะคะ 2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยดูจบแล้วนะนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ